แน่ๆน,นะเชยงอย่างวันนี้นะเมื่อวานนี่ก็ผ่านมาแล้วเวลานี้เป็นปัจจุบันคือวันนี้แล้ววันพรุ่งนี้รอเราอยู่แล้วนะนั่นอย่างไรออกจากนี้ก็จะเป็นวันพรุ่งนี้แน่นอนชาติก่อนผ่านมาเหมือนอย่างเมื่อวานนี้มาถึงชาตินี้คือเรากําลังเกิดเป็นมนุษย์ชาตินี้ตายจากนี้เราจะไปเกิดอีกซึ่งเป็นวันพรุ่งนี้นะเราจะไปอย่างนั้นแน่ไม่เป็นอย่างอื่น แล้วเราจะไปพบไหนชาติใดเกิดในสถานที่ใดมันจะเหมาะสมกับเราซึ่งเป็นชาวภูให้รีบดัดแปลงตัวเองตั้งแต่บัดน,นี้ถ้ามันจะผิดพลาดข้างหน้าแกแต้ตั้งแต่ต้นทางเนี่ยมันก็ถูกต้องเอง แล้วก็เป็นคนดีได้ไปที่ดีได้นะถ้าปล่อยเลยเลยตามเลยไปอย่างนี้ทั้งมาก็ไม่ทราบม,มาจากที่ไหนอยู่ก็อยู่ไปงูปลาปลาปลาลูกลูกคำคำหาหลักหาเกณฑ์ไม่ได้ใจิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปไหนใจิตใจหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ปล่อยคว้านันก็บอกอยู่แล้วนั่นตัวนี้แหละตัวจะไปปล่อยคว้าในวัาน,านพรุ่งนี้คือชาติหน้าให้รีบแก้ไขเรื่องแต่วันนี้น่ะ มันไม่เป็นอื่นนะอย่างเมื่อวานกับวันนี้กับวนันพรุ่งนี้แล้วชาติก่อนกับชาตินี้กับชาติต่อไปเป็นอันเดียวกันเลยตายตัวไม่เป็นอื่นพอตายจากนี้ปั๊บจะเกิดแน่ๆเลยจ้ะเกิดในภพใดชาติใดแล้วแต่กรรมดีกรรมชั่วของผู้จะไปเกิดนั้นเราต้องไปเกิดตามบุญตามกรรมของตงัวเองด้วยเหตุน,นี้เองศาสนาพระพุทธเจ้าถึงสอนมาให้ดูถูกกัน ไม่เหเอียดดูถูกอย่าย้มซึ่งาากันและกันว่าต่ําต้อยน้อยหน้าฐานยศถาบรราศักดิกส์สูงต่ำมะลาย,ยาต้องถูกอย่ายามก,กันเพราะอันนี้เกิดมาด้วยกรรมของกันมันจบควรได้มากเลยน้อยก็เป็นกรรมตรงตกแต่งมาเองใครตกแต่งให้กันไม่ได้นะ่ะเือนรูปร่างกลางตัวนี่เป็นรูปมายาแล้วก็เป็นมาอย่างนั้นตกแต่งก็ไปอย่างนั้นแหละฮะตกแต่งทีพี่เพิ่นเผินหลักใหญ่ตกแต่งไม่ได้นั่นวาไงไอหลักของกรรมอยู่ที่ใจ ตกแต่งมันไม่ได้เราต้องตกแต่งด้วยตั้งแต่บัดน,นี้แก้ไขเสียเงี้ยามันจะดีขึ้นไปข้างหน้านะเนีย่ยท่านว่าเกิดมาเกิดด้วยกรรมใครจะอยู่ในสถานที่ใดก็าตามในน้ําบนบกจักทุกประเภทเกิดด้วยอำนาจแห่งกรรมด้วยกันทั้งนั้นมนุษย์เราก็เหมือนกันเช่นอย่างเมืองไทยเรานี่มีกี่ภาคภาคไหนก็เกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมเหมือนกันแล้วก็มาพบมาเห็นกันโดยที่ไม่ทราบว่าเราเกิดมาจากพวกใด กําเนิดของสัตว์ตัวใดบุคคลใดหรือเทวดาเทวดาตนใดไม่ทราบหากเกิดมาด้วยกรรมรองกันหมางก,กรรมของตนด้วยกันทุกคนเพราะงั้นท่านถึงไม่ประมาทกันไม่ดูถูกเหยียดหยามกันให้ต่างคนต่างรักกันเห็นบุญเห็นกรรมเป็นของของตนด้วยกันทุกคนทุกคนแล้วจะไม่ดูถูกกันกรรมเป็นของของเราทุกคนกรรมศักดิ์สิิกรรมดายาดูกมโยนี้นั่น เห็นไหมท่านแสดงไว้มีกรรมเป็นของตัวมีกรรมเป็นต่อพันมีกรรมเป็นกำมมืกมีกรรมเป็นผู้ให้ผลนั่นบอกเลยดีชั่วกรรมกัญญานางมาปาปากกลางบารดายาโทพวิชามินเราทํากรรมดีกรรมชั่วอะไรไว้เราจะได้รับผลของกรรมนั้นนั่นให้เราเลือกเฟ้นใช้ตั้งแต่บัดนี้เลือกกรรมดีไว้เนี่ยแหละยังไงเราต้องเป็นไปตามกรรมนี้เป็นอย่างอื่นไปไม่ได้นะ เราต่างคนต่างเกิดมาด้วยอำนาจแห่งกรรมอยู่ที่ไหนก็มีความรักกันมีความเมตตาสงสารกันมีการให้อภัยกันอยาดูถูกอย่าย้ำกันซึ่งเป็นการทําลายหลักอันใหญ่โตคือหลักกรรม,มก็กรรมให้เกิดมาอย่างนี้จะไปทำลายไงไม่ดูถูกปัญหาอะไรเนี่ย ไม่ดูถูกกรรมของใครของเราคนนั้นก็สวยเองคนอื่นไม่ได้สวยแทนไปดูถูกเพราะทําไมกรรมของเขาก็สวยของเขาเองอย่าไปดูถูกเขานั่นมีของใครก็ให้ยินดีในของมีอยู่ของตนเช่นสรารพางร่างกายจิตนินสัยของเราเป็นยังไงก็เป็นกรรมของเราเองเราก็สวยปฏิบัติตอ่อกรรมของเราเองนั่นก็เท่านั้นเองตั้งใจปฏิบัติอย่างนั้น มีอักธีนิสัยของเราที่มันเป็นเล่ย์ล่ร่อนรนหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้มันเป็นแบบสัตว์นะจาให้ดีนะคํานี้ต้องนิสัยธรรมะแทรกเข้าไปที่ไหนอย่าลืมพุโทโธไปที่ไหนให้ลืมพุโทโธเป็นที่เกาะน,นั่นแหละเกี่ยวผู้มีสาระในใจพุโทโธนี่แหละจะพาพี่น้องทั้งหลายไปสวรรค์นิพพานได้นะอืไอ้เรื่องเล่ย์ล่ร่อนมันจะพาจมนโลกนะจาให้ดีทั้งสองอย่างนี้ยาคุ้นกับมัน เกินไปจนลืมเนื้อลืมตัวหาที่ยึดที่เกาะไม่ได้ตายแล้วจะไปที่ไหนนั่นเจ้าของก็ไม่รู้จักว่าจะไปยังไนมันก็ไปแบบที่มันเคยไปเคยมานั่นแหละเล่ยๆร่อนๆตายไปลุ่มๆจมๆไปอย่างนั้นถ้ามันแน่ในใจยังไงก็ไม่ไปให้มันไปต่ำๆไม่ไปแล้วมันแน่ในหัวใจเลยดีถึงเลยเจีอือ